นะคะได้นั่งรับรองกันบริเวณด้านหน้าแล้วก็ของเราได้เลยค่ะ น้องๆหนูๆมาถ่ายรูปความที่ห่วงใยได้นะ
ร่วมกันค่ะเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัย เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนค่ะความปลอดภัยของประเทศไทยเป็นรูปธรรมนะคะคือเพื่อสร้างถนนที่มีความปลอดภัย
และร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าที่ใช้โอกาสครบรอบ 60 ปี สู่การสร้างคุณค่าให้สังคม โดยเฉพาะการส่งเสริม และในวันนี้เรามาไทยฮอนด้าได้กับหน่วยงานภาครัฐสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน5ส่วนเพื่อผลักดันให้การสวมหมวกนิรภัยกลายเป็นพฤติกรรมบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดที่ได้มุ่งมั่นผลักดันนิรภัย 60 ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและขยายผล
กล้องได้เลยค่ะสวยงามมากค่ะเราจะส่งสายตาแห่งความสุขมาได้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะเลยค่ะ ทุกท่านยังคงยิ้มไว้อยู่ค่ะสวยงามมากค่ะ ยิ้มรอไว้ก่อนนะคะสวยงามค่ะทุกท่านมองมาที่กล้องหลักของเราด้านนี้ก่อนนะคะขอเป็นภาพนิ่งก่อนค่ะเป็นเลข60แบบนี้เด็กๆยิ้มไว้ลูกยิ้มรูปนี้ออกไปทั่วประเทศนะลูกนะและ1 2 3 60 ปีค่ะห่วงใยได้นะแล้วก็สำหรับทุกสถาบันที่มารับมอบหมวกกันน็อกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะคะคณะผู้บริหาร
ครับ1 2 3นะครับ1 2
ขอ60 ปีหน่อยได้ไหมคะทุกท่านค่ะมือขวาชูนิ้วก้อยมือซ้ายกำมือไว้ค่ะ60 ปีค่ะ
เดี๋ยวครับ